มึงน้ำหวานครับผม มือหลามคอเลยครับเบิ้งพอ
เดี๋ยวว่ากินเนี่ยกินเบิ้งแน่น่ะ
ผึ้งหลวงรังนี้อยู่ที่บ้านหนองโป่งอำเภอนาดูนนะครับผม
อืม
เว้ยเขาไปเนี่ยหันหน่วยหมุนออกมาพี่ เขาไปยังไงกันจะได้
โอ้น้ำหวานลามคอนไป ลามลาม เต็มถังกันนะครับ น่าจะสิบอยู่น้ำหวานน่ะ น้ำหวานปิดตาขาวๆจะจ้ะถ่ายรูปไอ้แน่ น้ำหวานลามคอนขาวๆเลยครับ ทำไมแห้งไร ตะคู่มัดไป โอ้โหขาวจัวครับน้ำหวานครับเบิ้งลำคอเลยครับผม เว้ยน้ำหวานนี่พอข่อยขาวอากลาก โอ้ดมสมบูรณ์แท้แล้วเนี่ย สิบสิบบวกสิบบวก
ไม่เนี่ยน้ำหวานลามคอนเลยว่ะ น้ำหวานลามคอน ผ่านขา
การได้กิ่งเด้อ
ไอ้ควันฝุ่นฝ่าเลยว่ะ
โอ้โหน้ำหวานครับผม ไงครับน้ำหวานลำคอเลยครับสิบโลครับ เดี๋ยวขอตัดหางกันครับผม มึงน้ำหวานครับ มึงน้ำหวานครับผม มือหลามคอเลยครับเบิ้งพอ
เดี๋ยวว่ากินเนี่ยกินเบิ่งแน่น่ะ
อุ้ยกล้องเกือบตก มัดกล้องก่อนมัดกล้องก่อนครับนึง ใจเย็น เหงาเท่าตัวผมแล้วถ่ายรูปไปเด้พี่เอ้ย อู้น้ำหวานครับเบิ้งเอาว้าย เออขาวหลักๆน้ำหวาน หักลากเลย งานนี้มีหนัก ล้นเนี่ยเขาว่าเต็มกับคู่พอดีอ่ะ
ต้องลงมาดอกอยู่นั่นล่ะ
ฮะ บ้านนี่เบิดแล้วหนักอะลงมาได้
ได้อยู่เอาไปเอาหัวเปลี่ยนหาเอาถุงเข้ามาก็ได้ อ๋อน้ำมันติดตามที่เจก่อนด้วย
แม่น
แย่แย่ ไปเลยรังนี้
ลงขึ้นมาเอาเลยขึ้นมาเอาเลย ถึงไป ไปไป เอาประมาณอีกประมาณสิบโล
อยากรู้ป่ะ
ประมาณเกือบเกือบยี่สิบอะครั้งเนี่ย
กีดเอาเบิดเลยเด้อ
เบิดเลยเดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่ก่อน
ตามค้อนกีดเอารวด
ไปไป ได้ไปได้ไป กระคู่มา
กำลังมัดหัว
กระคู่ไม่เด้อ
เออ
คู่เก่าไปแล้วล้น มัดไป
กำลังมัดกำลังมัดใจเย็นใจเย็น
มัดตั้งไหนอะเด็พี่ พี่หังลงไปยังไหนเนี่ย หังเราลงไปยังไหน เนี่ยมีคนหับบ่
เดี๋ยวผมซื้อไปให้ก็ได้
มาเลยครับบ่ให้บ่ให้ ไม่ดุไม่ดุ น้ำหวานมันมันหล่นกับคู่ไปครับ ลักสิไปท่าใดน้ำหวานก็ได้หลายครับ ของมาของมาของยังมา
เอาเอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้ว งามไหมงามไหม ไป ไป
เสียบตามก้นกับสิตายเพราะแห้งแล้วเนี่ย ฮะ อู้หนัก อู้หนัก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  หนักหนัก ห้องตก แมนแมน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ทำไมละกูหนัก หนึ่งครับพี่น้อง ความหวานครับรอบแรกนี่รอบสองครับผม ล้นถังครับ โอ้ยใหญ่แห้งเหลียงนี่น้ำหวานไหม ครับผมนี่หังครับหังอยู่พูดนะครับดำดำผุดเดี๋ยวขอกินนะครับอันนี้หัวน้ำครับหัวน้ำทั้งนั้นนะครับนี่ เอ้ยกิน กินน้ำหวานก่อนคนหนึ่งเด้อ เบิ่งน้ำหวาน ไอ้ นิสัยบ้างว่าเล็ก เล็กมึงว่านิสัยวะ ตั้งแต่อะไรวะ
พี่นาได้กินอีก
ครับ โอ้ลืมขูดค้อนไหนเพื่อน
พี่นาพี่นาก็สิไม่เฮ็ดอยู่เอาเก่านี่แหละเพื่อกับหมองเก่า
น้ำหวานครับ สองกระคู่ครับผม ประมาณเกือบเกือบยี่สิบครับ นี่ด่างครับ
ไปเสา
ไงครับ
ไปเฮาเลยสิ
เขาน่าดู
มันบ่ได้